การขอที่จะได้รับ ต้องไม่เอาไปสนองต่อตัณหาของเรา ต้องไม่เอาไปสนองต่อความปรารถนาชั่วของเรา พระคัมภีร์ใช้คำว่าปรารถนาชั่วนะครับ แต่ว่าบางทีถ้าใช้คำว่าตัณหา มันดูอาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามีความปรารถนาชั่ว แล้วเราขอพระเจ้าบางอย่างที่เราจะทำบาป พระบิดาไม่มีวันให้ครับ การบังเกิดใหม่คือการที่พระเจ้าทำให้ท่านตื่นจากความตาย และท่านรักพระเจ้าจริงๆ ท่านรักพระเจ้าจริง แล้วท่านอยากให้พระเจ้าได้รับเกียรติผ่านการใช้ชีวิตของเรา ท่านอยากให้พระเจ้าได้รับเกียรติผ่านการใช้ชีวิตของเรา ฉะนั้นเราจึงขอสิ่งที่มันสอดคล้องกับพระเกียรติของพระองค์ อย่างที่สามในนามของพระเยซูคริสต์ คือการที่ผู้เชื่อรู้ตัวว่าตนเองอยู่ในสถานภาพ ใด คือเราอยู่ในสถานะที่พึ่งพระคุณพระเจ้า เราอยู่ที่ใต้ไม้กางเขน เรามีเลือดของพระเยซูคริสต์ปกคลุม แล้วเราได้รับพระเมตตาจากพระเจ้า แล้วเราขอด้วยความ เมตตา ขอพระเจ้าเมตตาผม ที่พระองค์จะให้ สิ่งใดก็ช่างที่ผมทูลขอ เอาใหม่นะครับ ผมไม่ได้ขอบอกว่าพระเจ้าต้องให้ผม อันนี้ผมคิดว่าท่าทีแบบนี้ไม่ได้อยู่ใต้ไม้กางเขน แต่ท่าทีที่อยู่ใต้ไม้กางเขนคือ ผมหลบ พระพิโรธอยู่ใต้ไม้กางเขน ผมได้รับความเมตตาจากพระเจ้า แต่ผมขอเพิ่ม เช่น ขอให้ผมมีอะไรบางอย่างในชีวิต หรือ เพื่อพระเกียรติพระนามของพระองค์ คือการขอในพระนามของพระเยซู คือการที่เรารู้ว่า เรากำลังขอโดยที่เราถูกล้างด้วยเลือดของพระเยซูคริสต์มาแล้ว ถ้าเราขอ ถ้าพระองค์ให้ และถ้าพระองค์ไม่ให้ นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา เพราะพระบิดารู้ทุกอย่างว่าสิ่งไหนที่ดีเหมาะสมสำหรับเรา สิ่งที่เราขออาจจะเป็นสิ่งที่ดีและพระองค์ให้ แต่สิ่งที่เราขออาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่สุดสำหรับลูกที่รัก เราจะให้สิ่งที่ดีกว่านั้น